สวัสดีครับ กลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วนะครับ จะพามารีวิวการดูจารหำไถนาครับ พามาดูการจารหำไถนาครับ นี่ครับ แมคโครทำงานอีกที่หนึ่งครับ รถไถทำงานอีกที่หนึ่งครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ รถแถวบ้านตะเกียนเราเนี่ยนะครับ นี่ครับ มาดูขั้นตอนการรถใหญ่ดึงแกครับ ครับ ลูกพี่ เป็นตาแล้วอยู่บ่
โอ้ย
ฮะ
เครื่องกะหลายเลย
คันแล้วไปไถบ้านอ้อมกอดต่อเด้อ หาอะไร
เครื่องอยู่บ้านยัง
อันไหนก็ ผู้ใด ไอ้ต้อมบ่ เอา คุยกันกับเพิ่นแหม คุยกันกับเพิ่นโลด
เขาบ่งามก็เฟื่องหลาย
เขาบ่งาม
เฟื่องว่า 8 ตันนะรถ เจ้าอยู่บ่
จวดเลย ทำเวียนจวดรถ บ่ได้กับรถเฮามันใหญ่ดอก ไถรถ
ไปเอานะ
เบิ่งดูมันก็ซ้ำกบก่อนสิไถคือเก่า ฮัลโหลไอ้เบิร์ด ครับ จารหันทำไงครับ ยัง
เจ้ามันยังอยู่ครับ
เออ แล้วไปแล้วมาคือเก่า
น้ำมัน
เออ
เล่นมา ก็เพิ่นไปไถ มันยังก็บ่โดน
เอ้ย บักงามบ่ไถห้ามดอก ของตู้หนมันก็ยังไถบักงามหนึ่ง เห็นบ่ มันไปไถบักเลิกหนึ่งของตู้หน
โอ้ย เคียงหนาว่านี่หยัง
ของข่อยบ่มีเฟือง ถามพ่อกับที่เพิ่น
ของตู้หนมันยังไถบักเลิกหนึ่งเห็นอยู่บ่
สิได้จูดก่อนนี่นี่
ว่าข่อยจะไถ โอ้ย เจ้าอย่าไปจูดมั่วดิ
เอาข่อยสิเวียนก่อน
เสียเงินเด้
บ่ต้องจูดดอก ไถรถทำ อันตราย พวกนี้ยังเว้ายากอยู่
เจ้าของจะเสียเงิน เจ้าว่าเจ้าบ่หน่อย
น้ำสาน้ำมัน
ผู้ใด ผู้หญิงบ่
อันนี้เป็นรถเพิ่นสิไถคือหนึ่งบ่แม่นบ่ เพิ่นปั่นเอา
เพิ่นบ่ได้มาปั่นรถบ่ ต้องไป
ไอ้พวกหลายของข่อยบ่มีหญ้าดอกหน้าข่อย
อยู่ครับ กำลังจะไถนาครับ
ไปที่อะไรอยู่
เออ
ซื้ออะไรไปอุดร
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
อะไรสว่างอ่ะ
ร้านได้เอ็นเปิด
เปิด วงเสียง
วงแสง ทางออกกูเหรอ
เออ ไปลิทีวีรีวิวจากสองสาม
จวดได้ป่ะ
ไถนิ่มๆด้วย
เอาจวดได้ไหม
ฮะ
เอาไว้
นี่ครับวิธีการดึงแกครับ กดจำเร็วอะนะ
นะ
กดจำเร็วอะ
ยังก็
กดจำเร็วอะพัน
จำนั่นเนี่ย
โอ้ยจะดึงหักหลายแกสิลุบ มาดูรีวิวการไถนาครับ
เพราะงั้นเอาออกจะว่าเพื่อไว้คือเรา
ป้องไหน
เป็นคลองน้ำนี่แหละ
กะ อุดไว้บ่องไหนมันเป็นหัวก็อุดไว้อุดไว้คือเก่าล่ะ
เพราะมันเฮ็ดคลองน้ำลงมานี่เด้
โอ้ยบ่ได้เด้
ไม่ต้องถมบ่
บ่ต้องถม บ่ได้เกี่ยวกันแล้วมีหน้าที่ไถ ในไห้กับถมปองนั่นแหละ ดูรีวิวการไถนาครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับที่ให้กำลังใจของ รถทีมงานมือจกสายโหดครับ ไถนาอยู่ที่บ้านดอนครับ ดอนเชียงยืนครับ นี่ครับ หำ หำ ขี้เมาคือบ่แล่น ขี้เมาคือบ่แล่น
แต่แกมื้อนั้นหลานบ่แล่นเลยล่ะ มันแล่น มันบ่แล่นอยู่นี่ จะมาควักเนี่ย
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ลากันก่อนครับคลิปนี้ เดี๋ยว ขอบคุณมากๆ นะครับ